Patch นี้เขา
มา
buff มาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
มาลอด
เริ่มที่ท่าหนึ่งนะครับท่าหนึ่งของมาหลอกนะมาปรับใหม่ครับจะไม่โดนขัดแล้วนะครับจะไม่มีทางโดนขัดได้นะกดปาดก็คือปาดเลยนะครับในส่วนของสเกลเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งพัน
ดูดิปรับเยอะแค่ไหน เออเออก็ดีเว้ย เมื่อก่อนเจอแวนนี่โอ้โห
กลายเป็น หกร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นับเวลสุดท้ายเพิ่มมา หกร้อยห้าสิบนะค่อนข้างเยอะนะในส่วนของ base นะครับเพราะงั้นมาหลอกเนี่ยถ้าเล่นสายแท้งเนี่ยจะปาดเบาลงนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นโบนัส
เออเพิ่มเยอะนะ
เอ ดี เพราะงั้นถ้าเกิดเราแบบว่าออกพลังโจมตีเยอะสมมติเราออกของพลังโจมตีรวมๆสักกับหก เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยคูณสามก็เท่าไหร่
โอ้โห
พันแปดร้อย
สาย fighter เนี่ยออก
มันก็จะแรงขึ้นถึง พันแปดร้อยนึกออกมันจะแรงขึ้นค่อนข้างเยอะอันในส่วนของ
ถูกใจสิ่งนี้เลย
skill สองครับ damage เหมือนเดิมเนาะอย่าไปวัด damage มันนะสี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบไอ้ท่าดูดโล่อย่าวัด damage มันเนาะต่อให้มันจะเปลี่ยนสักกี่หน่วยก็ไม่ได้แรงขึ้นเยอะนะ ยังไม่พอครับไปดูที่
<laughs>
ultimate ของมาหลอกกันบ้างครับน่าจะเป็นรัศมีของ
มา
ulti นะครับเวลาโดดเนี่ยวงมันจะใหญ่ขึ้นห้าสิบหน่วย
โอ้โห
ห้าสิบ หน่วยค่อนข้างจะไม่กว้างนะไม่กว้างมากแล้วนะใหญ่ขึ้นนิดนึงนิดนิดนึงห้าสิบ
ปกติก็ใหญ่อยู่แล้วนะ
หน่วยก็ ulti ของมาหลอกก็จะกว้างขึ้นนิดนึงนะก็ใช้โดนง่ายขึ้นแหละสนุกง่ายๆนะครับแล้วก็
เออแต่ก็ดีเหมือนกัน เวลาโดดตามใครจะได้ง่ายๆหน่อย
damage ของ ulti มาหลอกเนี่ยก็แรงขึ้นนะปกติเนี่ยมันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย คูณ หนึ่งจุดสาม พลังโจมตีปรับใหม่นะครับจะกลายเป็น
อือฮึ
หกร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเพิ่ม base มา สองร้อย นะฮะแล้วก็คูณสเกลไป
ก็เยอะอยู่นะ
สองจุดแปด
ไอสเกลเนี่ยเยอะมาก
เรามองว่าออก damage late ๆเลยออกแบบดาบแดงแบบของแบบ damage ล้วนๆได้ดอยว่ามีโดดเทียบ สามสี่ พันได้นะครับ
โอ้โห
damage จริงดอยว่าน่ากลัวมากนะฮะอันนี้พูดเลยในเรื่องของสเกลดอยมองว่าน่ากลัวนะครับสเกลมันคูณแบบคูณตลกมากเลยคูณแบบคูณสองจุดแปดท่าหนึ่งคูณ
carry ขี้แตก อุ้ยคูณตลกแต่ damage ไม่น่าตลกนะ
สองจุดเก้า อย่างเงี้ยดอยโดนทีแบบไส้แตกอะเธอแบบมาหลอกดาบแดงแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วปะวะ งี้ต้องเข้าเกมแล้วปะ support roaming เอาว่ามาได้เล่นแล้วเว้ย เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามแบนเร็วเกิน ขอมาหลอด ขอมาหลอดนาย ขอมาหลอด โอ้ไหนๆก็ดับตัวแล้วนะขอเหอะนะ จริง อุ๊ย เอาว่า มา patch เนี้ยผมแล้วอย่างตึง บอกเลย มาหลอดเนต top tier คือถ้าเก่งนี้ในใจให้เป็น เอส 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 เลยนะ แบบ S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  อ่ะ ไหนๆก็ระหว่างรอเพื่อนอัพตัวละครนะครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้เรามาอยู่กันในรายการ sawlerrkung ครับกับในเกม อาร์ วี ครับ ก็หลังจากที่ผมได้ดูคลิปของพี่ดอยช่วงต้นคลิปไปแล้วนะครับผมก็ชอบนะชชอบอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามาหลอด patch นี้เนี่ยมันจะเจ๋งแจ๋วตามที่แบบ จี เอ็ม เขา buff มาหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันในเกมดูก่อนปะมา บอกเลยตั้งแต่แบบ re-rank มานี่ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะสักครั้งเลย อันนี้บอกเลยว่าเป็นเกมแรกของ patch นี้เลยนะครับ ปาดเป็นหนึ่ง step นี่ไงเฮ้ยไอตอนนั้นผมเลือก rune อะไรมาวะ ไม่รู้อะแต่ first blood แล้วอะจริง เฮ้ยเฮ้ยยังไงเรามาดิหนีไปหนีไปแวนหนีไป เกมนี้ผมเอา rune tank มาเนี่ย oh my god ไม่เป็นไรครับ ช่วงต้นเกมจะได้แบบอึดๆหน่อยเดี๋ยวไปไล่ฟันชาวบ้านเขาแบบมันๆทีหลังเกมเลย เฮ้ยย้อนลงล่างกำลังไปครับกำลังไปเพื่อนชาย เฮ้ยปาดเป็นหนึ่ง step รอรวมมังกรแล้วครับ ปาดหน้าเค้กเป็นหนึ่ง step นี่เป็นไงเล่าเอาดีตอนนี้นะฮะสถานการณ์ค่อนข้างที่จะโดนลุมนะครับเลนบนเอ่อต้องมาดูกันว่ามูลาจะไหวหรือเปล่านะฮะตอนเนี้ยผมไม่รู้จะเดินไปเลนไหนแล้วเฮ้ย โอ้โห ใจเย็นใจเย็นเพื่อน love จะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาได้นะได้เสมอถ้าเธอสนอง อื้อนี่โดดมั่ว ulti ฟรีรอไปดิสามสิบแปดนาทีเอ้ยสามสิบแปดวิ นาทีเลยเหรอเกินไปมาฮะเฮ้ยสองตัวเลย สองตัวเลยปาดนะ เอ้าไม่โดนปาดหน้าเค้กไปหนึ่ง step แล้วก็ โดดตามไปหนึ่ง step เป็นไงล่ะนี่โอ้โหย้อนรอดเฉยไม่ได้แล้วปะวิโรดวิโรดคุง โดนแน่บอกเลยมึงโดนแน่เพื่อนมาแล้วนี่ เอาเฮ้ย ยังไงเพื่อนสามนะสามสองนะไหวเปล่าเอ้ยตายไปซะถ้าน้องไม่ชัวร์น้องอย่ามามั่วกับพี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง รอยอนจังหวะนี้ โดดเข้าไป
ได้เวลาฮีโร่
แล้วก็ ปาดไปนี่โดนไปหนึ่งคิวบอกเลยอีกตัวหนึ่งยังไงเรียบร้อยไม่รอด บอกเลยแวนอยู่กับผมนี่รวยจริงไม่มีคำว่าจนอยู่กับมาลอดอะ ดูสกอร์ครับสามศูนย์แล้วนะแวนอะไม่ใช่ผม มาเพื่อนเรียกแล้วเข้าเลย ยังไงซิลจังหวะนี้ไม่มีใครค้ำโอ้ไม่นะ โอ้โหเพื่อนยังหิวไม่นะวีล่ามายังไง เอาวะหิวไปหน่อยด้วยจบเกมแล้วกินข้าวด้วยนะเพื่อน
ไปคุยกับลากมะม่วง
อุ้ยหูโคตรแรงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกินปุยมุยแต่ตอนนี้เลนล่างเรากำลังโดนเรากำลังโดนเสิร์ฟปั๊มแล้วก็บุ้มไปเลยแล้วก็ปาดไปหนึ่ง step นี่ไง ย้อนยังไงยังไง กลับซะกลับนะ เรามีหน้าที่กันอย่างเดียวเอ้ยกลับบ้านไปซะกลับบ้านไปกลับบ้านไปไอ้หนูน้อยแต่รู้สึกว่าปาดแรงขึ้นจริงนะครับมาลอดเนี่ยรู้สึกว่ามีประโยชน์กว่าเมื่อก่อนเยอะบอกเลย <laughs> เมื่อก่อนนี้โอ้โห กว่าจะปาดได้ทีหนึ่งนี่อย่าบอกนะจบเร็วอีกแล้วเนี่ยหกนาทีเองนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอเมนโอเมนขอโทษขอโทษลืมดูลืมดู อือหือเลียป้อมมันเลยมึงกลับบ้านนะกลับบ้านนะไม่กลับโดนลุมนะโดนยำเลยนะ นี่ไงเรียบร้อยไม่รอด ปาดหน้ามังกรไปหนึ่ง step เป็นไงเล่ามาเลนกลางโดนเว้ยกำลังโดนวิโรดวิโรดก้าวไก่ มาดีตามแล้วจ้าพี่นี่โอ้โหโคตรแรงเดี๋ยวโอ้โห แม่ damage นี่มันถึงใจจริงๆเลยปาดทีนี่ carry ขนตดลุกเลย มาดาบแดงพี่มาแล้วน้องเตรียมตัว ระเบิดเฮ้ยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อน เอาเฮ้ย โอ้โห ทำอะไรอ่ะ ยังฮา แม่ โดนไปเลยนี่เป็นไงล่ะ ย้อน เป็นไงจะเข้าเป้า โอ้โห ไม่กล้านี่ว่าอะโธ <laughs> เอาดิ มา toxic ละหนึ่งอะตอนเนี้ย ผมบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย วิโรดวิโรด ยังไงวิโรดจังหวะนี้ โดนปาดหน้าเค้กหนึ่ง step นี่ไงเรา assist เน้นๆเกมนี้ครับ ส่งเป็น support support โนหนึ่งไม่มีใครตั้งให้นะผมตั้งเอง มาซานิเจ้าเหรอมาสักทีดิไอ้นี่โอ้โห โคตรแรง ไม่ใช่ผมนะแวนอะ มี buff แดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เกือบไม่รอด ดีนะมี flicker ไม่งั้นตาย ตุยเย่ เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บุ้มโอ้โห landing โคตรสวยมาบอกเลยโคตรแรง จังหวะนี้วิโรด คิดจะแทงเหรอฮะ ไม่ไหวหรอกครับพี่บอกเลย เต็มที่ก็ได้แค่นั้นแหละน้อง บอกเลยว่าอึดถึกทน มาครับ ตอนนี้ ห้า วี สาม เดี๋ยวมาดูกันว่าประสิทธิภาพที่มาลอด buff จี เอ็ม เอ้ย จี เอ็ม buff มาลอดนะครับว่าจะโหดแค่ไหนดูเดือดอะไรฝั่งตรงข้ามจะจบอยู่แล้วนี่ ไม่ฝั่งเราดีฝั่งตรงข้ามเลยอะมา มา พร้อมไหมอะพร้อมไหมอะโอเค are you ready
Well, baby, put it yours. Block it, like that.
มา ตอนเนี้ยผมคิดอยู่ว่าจะใช้ ulti เนี่ย โดดเข้าไปในป้อมฝั่งตรงข้ามเลยหรือเปล่า คือแบบมันอยู่กันเยอะมาก แล้วแบบคือผมตัวเปิดไง จริง แต่แบบขนาดนี้ก็ไม่ได้แล้วปะวะ ต้องจัดแล้วปะ จะเอ มานี่เดียวมานี่เลย เอาให้หมด เอาให้หมด นี่ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ไม่ไปเริ่มเกมใหม่เลยครับ เห็นสกอร์ผมแล้วจะหวั่น เออเอา เอาไม่ทัน ไม่ถึงอึดนักใช่ไหมฮะอึดนักใช่ไหม มันโดนหน่อย โดนลุมก็ไม่รอดอยู่ดี จะตามไป โอ้โห โดดโคตรสวย เดี๋ยว โอ้โห เกินไปเป้า โดดอย่างสวยได้คิวเดียว โอ้โห คุณพี่ อยู่จังหวัดอะไรคะ เดี๋ยว อือหือ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ต้องขอขอบคุณ ใครวะ